ปิดฉากรัก แฟนสาวต้องเตเผยเลิกกันตั้งแต่ต้นปี ถูกฝ่ายชายบอกเลิก ประกาศเลิกกันอีกคู่ทำเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกันสำหรับนักแสดงผู้จัดชื่อดัง ต้องเตทิติและนิชานิชามนล่าสุดทางด้านสาวนิชาได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า โพสต์แรกและคงเป็นโพสต์เดียวที่คิดมานานว่าจะโพสต์บอกคนอื่นดีไหม ตอนแรกกะจะเงียบแต่ไม่ไหวต้องพูดไม่งั้นคนงงเรื่อยและคงมีคำถามอยู่ไม่จบสิ้น หนูเลิกกับคุณต้องเตนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีแล้ว เขาเป็นคนบอกเลิกหนูเองค่ะ ตอนนั้นหนูไม่มีส่วนในการตัดสินใจ พี่เขาเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมด เหตุผลส่วนตัว เขาบอกไม่สามารถเป็นแฟนที่ดีให้หนูได้ อยากให้หนูไปเจอคนที่เป็นแฟนให้หนูได้ดีกว่าเขา ซึ่งหนูก็ยินยอมและรับฟังในเหตุผล จบกันด้วยดียังคงเป็นคนที่หวังดีต่อกัน อยากเห็นกันและการมีชีวิตที่ดีก้าวหน้ามีความสุขมากๆเลิกไปแบบเงียบๆและบอกเฉพาะคนสนิทรอบตัว คนในโซเชียลเลยไม่รับรู้เพราะเขาไม่พูดหนูก็ไม่อยากพูดถึง เวลาหนูลงคอนเทนต์เลยมีแต่คนถามว่าเลิกกันหรอเลิกกันทำไมบลาบลาบลา คือมันไม่อยากพูดถึงแล้วตอนเลิก กันมันก็เจ็บมากๆแล้วเลิกถามถึงอดีตนะคะ ที่ผ่านมานี่ก็พยายามเข้มแข็งมากๆแล้วอยากตั้งใจใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุข เพจนี้ขออวดความสดใสของตัวเองขอใช้ชีวิตในแบบของนิชาตัวแค่นี้ไม่ดราม่ากันในช่องนะคะหนูไหว้ล่ะค่ะ อย่าไปโจมตีหรือไปว่าใครไม่ดีเลยนะคะเพราะทุกคนคงเต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่มีใครสุขตลอดไปและไม่มีใครทุกข์ตลอดไปค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กคนนี้และเพจเล็กๆนี้ติดตามเพื่อความบันเทิงขอบคุณค่ะ ต้องเตทิติศรีนวลเป็นนักแสดงและนักกำกับชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ ภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยมหาสารคามผลงานที่เป็นที่รู้จักคือภาพยนตร์เรื่อง สัปเหร่อที่สร้างปรากฏการณ์รายได้ทะลุ หกร้อย ล้านบาทและทำให้วงการภาพยนตร์ไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง ต้องเต เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง ผู้บ่าวไทยบ้าน จากนั้นก็มีผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นจากมิวสิกวิดีโอเพลง โอ้ละนอใส่ว่าสิบ่อถิ่มของก้องห้วยไร่และบ่อได้คุยกันของลำไยไหทองคำต้องเตเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อร่วมกับบอสนวริศแก้วชูกลิ่นโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของโรเบิร์ต สัปเหร่อหนุ่มที่บังเอิญได้พบกับใบข้าวหญิงสาวลึกลับที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคำชมวิจารณ์และได้รับรางวัลมากมายรวมถึงรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์สาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม